เอาละค่ะหน้านี้เห็นไหมคะถ้าเป็นภาพไม่มีสีเนี่ยเขาหมายความว่าเขาต้องการให้เด็กๆระบายสีละค่ะนะคะให้เด็กๆฝึกระบายสีภาพให้สวยงามนะคะนอกจากอ่านได้แล้วก็ฝึกระบายสีนะคะ คำแรกนะคะวออัววัวนะคะหน้าตาแบบนี้หออัวหัวอันนี้ไหหัวไดโนเสาร์นะคะต่อไปบออัวบัวนะคะดอกบัวใบบัวนะคะ ไปข้างล่างเด็กๆเขียนตามรอยนะคะรอยจางๆนะคะเขียนตามรอยแล้วก็ฝึกหัดอ่านนะคะมีบอใบไม้มีสระอัวบออัวบัวเด็กๆก็เขียน ตามรอยนะคะบอ อัว บัวนะคะโอเคนะคะ เด็กๆฝึกเขียน แล้วก็อ่านนะคะเด็กๆจะได้ปากเด็กๆจะได้คล่องๆเวลาอ่านเจอปุ๊บอ่านได้ปั๊บอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เป็นสระอัวหอหีบก็เป็นหออัวหัว วออัววัวตออัวตัว งออัวงัวขออัวขอนะคะฝึกอ่านนะคะลูก อ่านสะกดคำแบบนี้จนคล่องแล้วเดี๋ยวเด็กๆไปเจอคำเยอะๆจะได้อ่านไม่ผิดนะคะ อ่านต่อไปนะคะ หน้านี้ก็จะมีคำเยอะขึ้นนะคะคำเยอะขึ้นเพื่อให้เราฝึกผสมคำหรือเราจะได้เหมือนกับว่าเราจะใช้สามารถพูดได้เยอะขึ้น ตอนเด็กๆเราอาจจะพูดได้คำเดียวนะคะพอโตขึ้นเราก็จะได้พูดได้2คำ3คำมากๆไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ นำคำที่กำหนดให้มาเขียนเรียงกันแล้วก็หัดอ่านนะคะ คำว่าตัวกับคำว่าดำนะคะเป็นตัวนี้เลย นะคะรูปร่างเลยตัวกับดำก็เป็นตัว ตัวดำนะคะตออัวตัวดออำดำตัวดำ นะคะจะตัวนี้เลยสีดำตัวดำนะคะต่อไปใบกับบัวรวมกันเป็นใบบัว ตีกับรัวเป็นตีรัวนะคะเด็กคนนี้ก็ตีกองรัวไปเลยนะคะต่อไปขากับวัวเป็น ขาวัวนะคะเด็กๆเอามาเขียนนะคะเอาเครื่องหมายบวกออกนะคะแล้วก็เขียนที่สำคัญต้องเขียนติดกันนะคะอย่าเขียนแยกนะครูยังเห็นมีเด็กบางคนเขียนแยกไม่ต้องเขียนแยกนะคะบอกคุณแม่บอกว่าครูยูบอกให้เขียนติดกันนะคะโอเค เอาละค่ะต่อไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างไม่ใช่คำเดียวสองคำ โอ้ก็ยังเป็นสองคำอยู่ค่ะแต่เขาให้คำมา1 2 3 4ให้มา4คำ แต่คำที่เขากำหนดให้มามี2คำคือคำแรกคือวัวดำ วัวดำ เด็กๆก็ระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมนะคะตามคำที่กำหนดให้ก็คือคำนี้แล้วก็นำมาเขียนอีกครั้งหนึ่งข้างหลังแบบนี้นะคะ คำว่าวัวดำเด็กๆเห็นวัวดำไหมคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะวออัววัวคำนี้ ก็มาระบายสีเลยวออัววัวระบายสีเลยนะคะ อีกคำหนึ่ง ออัวตัวไม่มีไม่ต้องระบายดออำดำนี่ไงคะดออำดำคำนี้ เด็กๆก็ระบายสีเลยนะคะดออำดำ คำว่าจออำจำไม่มีเด็กๆไม่ต้องเอามาเขียนนะคะเขาหลอกเรานะคะเราก็เอาเฉพาะตัวที่เราระบายสีมาเขียนนี่วออัว วัวนะคะอย่างนี้แล้วก็ดออำ ดออำดำเขียนติดกันเลยนะคะเป็นวัวดำนะคะเด็กๆค่ะ คำที่2คำที่3คำที่4หานะคะหาดูนะคะแล้วก็เอามาเขียนแบบคุณครูเนี่ยนะคะแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะเอาแล้วหน้าต่อไปนะคะ โอ้หน้านี้นะคะมีรูปน่ารักเชียวอยากทำจังเลยนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบคำว่าล้อมรอบนะคะให้ล้อมรอบคำที่ตรงกับภาพ เขียนวงกลมล้อมรอบคำที่ตรงกับภาพแล้วก็เอาไปเขียน นะคะเอาละมาดูตัวอย่างข้อแรกข้อที่1เขามีเจ้าไดโนเสาร์แล้วก็ชี้มาที่ส่วนนี้ของไดโนเสาร์เลย อะไรคะส่วนเนี้ยส่วนบนสุดเนี่ยเขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกว่าหออัวหัวหรือบออัวบัวคะ เขาเรียกว่าหออัวหัวใช่ไหมคะเขาเรียกว่าหออัวหัวเด็กๆก็ เจอคำว่าหอหัวเด็กๆก็วงกลมคำว่าหออัวหัว เสร็จแล้วเด็กๆก็เอาไปเขียนข้างล่างค่ะเอาคำว่าหัวไปเขียนข้างล่าง นะคะหออัวหัว แบบนี้ นะคะไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากที่เหลือข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6เด็กหาเองนะคะดูภาพแล้วก็ดูคำให้ตรงกับภาพแล้วก็วงกลมแล้วก็นำมาเขียนข้างล่างนะคะ ไม่ยากลองฝึกดูนะคะไม่ยากเลยลองฝึกดูนะคะ เดี๋ยวครูจะรอตรวจนะอยากให้คะแนนเด็กๆให้คะแนนเต็มเลยนะคะเอาละค่ะ ไปอีกอันนึงนะคะอีกอันนึง ให้อ่านและมีถือหนังสือเนี่ยก็คือให้อ่านนะคะ ให้เด็กหัดอ่านให้คล่องนะคะที่บอกว่าคล่องก็คืออ่านหลายๆครั้งครั้งเดียวจะไม่คล่องบอกได้เลยครั้งเดียวจะไม่คล่องอ่านหลายๆครั้งจนจำขึ้นใจ หรือขึ้นสมองนั่นเองนะคะจำได้นั่นเองแล้วก็ระบายสีดาวดาวอยู่ข้างล่างอ่อนข้อนี้ รูปนี้ดาวอยู่ด้านข้างนี้ค่ะย้ายมาอยู่ด้านข้างนี้ดาวมี3ดาว ถ้าเราอ่านเก่งไม่มีผิดเลยก็3ดาวไปเลย ถ้ายังมีผิดบ้างก็2ดาว แต่ถ้าผิดเยอะเอาไปดาวเดียวนะคะ <laughs> เอาละค่ะมาลองอ่านกันตรงนี้นะคะ ลาตามัวเนี่ยค่ะเจ้าลา ลาตามัวคำว่ามัวคือมองไม่ค่อยเห็นตาลายอะไรประมาณนี้นะคะ ลาตามัว วัวมีขาเนี่ยวัวมีขา กาตัวดี นะคะ ลาตามัว วัวมีขา กาตัวดี นามีบัว หัวมีเหา เขามาหา ในนาจะมีบัวนะหัวจะมีเหาถ้าใครไม่สระผมเหามันจะมาอยู่นะคะ เขามาหา ต่อไปนะคะ ใจระรัวนะคะใจระรัวก็คือใจสั่นเต้นละรัวเลยนะคะ บัวมีใย ทำไมมา ตาสีหา จะดูวัวตัวสีดำ ตาสีหาจะดูวัวตัวสีดำโอเคอ่านไม่ยากนะคะคำของป.1 ไม่ยากถ้านักเรียนขยันอ่าน แต่ถ้านักเรียนไม่ขยันอ่านก็จะทำให้นักเรียนจำไม่ได้พอจำไม่ได้เราพอเจอคำเราก็จะออกเสียงไม่ถูกนะคะถ้าอยากให้คุณแม่รักอยากให้คุณพ่อชมว่าเราเก่งต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆแล้วเราจะเก่งแล้วพอเราเก่งแล้วเราสามารถหยิบหนังสือเล่มไหนมาอ่านก็ได้หมดเลยเอาละค่ะนะคะวันนี้สระอัวคุณครูขอจบ ตรงหน้าลากับเจ้าวัวตัวนี้นะคะ ลากับเจ้าวัวตัวนี้ เราเจอกันใหม่ในสระตัวต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ